อันนี้คือทางขึ้นหลวงปู่ดุลอตุโลนะคะนำภาพบรรยากาศยามยามเย็นนะคะ อาจารย์มาสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ก็เลยนำภาพบรรยากาศความสวยงามแล้วก็ความสงบมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมนะคะ ที่นี่ก็คือ อา อุทยานนะคะ อุทยานหลวงปู่ดุลอตุโลนะคะ มหาบูรพาจารย์สายกรรมฐานนะคะ สวยงามมากเนาะท่านผู้ชม นะคะดูแล้วสงบนะคะ ซูมกล้องให้เห็นชัดๆนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นอริยบทที่นั่งแบบเรียบง่ายนะคะ สบายๆนะคะ ต้อนรับทุกท่านที่จะเข้ามากราบไหว้สักการะบูชานะคะ สามารถกราบได้กราบไหว้สักการะบูชาได้ตลอดเวลานะคะ แม้แต่ว่าท่านมาท่านไม่ได้เตรียม ดอกไม้ธูปเทียนมานะคะ ทางวัดก็จะมีการจัดบริการดอกไม้ธูปเทียนเอาไว้นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ อ่าก็จะเป็นบันไดขึ้นนะคะสามขั้น สามขั้นใหญ่เนาะแต่ละขั้นนะเขาก็จะลดหลั่นกันไปนะคะ ด้านหน้าก็จะประกอบด้วย กระถางธูปขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะประกอบด้วย นาคนะคะ นาคที่เป็นศิลปะแบบ ขอมนะคะ ตลอดจนถึงโดยรอบขององค์หลวงปู่ก็จะมีการ สลักลวดลายนะคะ นูนสูงขึ้นมานั้นเป็นช้างนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ และก็ผ้าทิพย์นะคะที่ ทิ้งตัวลงมานั้นเราจะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ของช้างนั่นเองนะคะ ซึ่งช้างนี่ถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นสัตว์ที่มีตำนานมีความเชื่อ แล้วก็มีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาตลอดจนถึงช้างก็ยังมีความเกี่ยวข้องความสัมพันธ์กับประวัติศาสตร์ของ การสร้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นนะคะ จึงเลยมีมตินะคะ ได้มีมติให้ได้นำสัญลักษณ์ของเศียรของช้างเนี่ยนะคะ มาเป็นสัญลักษณ์นะคะ ผ้าแพรทิพย์ที่ติดเอาไว้เพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ที่สำคัญนั่นเองค่ะ ที่นี่คืออุทยานหลวงปู่ดุลอตุโลนะคะ วัดป่าโยธาประสิทธิ์ตำบลหนองมงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ